สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักกระเป๋าใบเล็กกันนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นพวงกุญแจ เราไม่ต้องทำเป็นพวงกุญแจก็ได้ก็คือเราไม่ต้องใส่ตัวก้ามปูหรือว่าตัวห่วงกลมลงไปนะคะ ห่วงพวงกุญแจนั่นเอง เราจะทำเป็นใบเดียวๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ใบนี้นะคะจะใหญ่กว่าใบสีม่วงนิดนึงนะคะ ก็ ถ้าเราอยากได้ใบใหญ่ให้เราเพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปนะคะ ตัวงานที่พี่นางจะสาธิตวันนี้ก็คือเป็นสีม่วงนะคะคือตัวนี้ นะคะ ก็ขนาดทั้งใบนะ ก็คือพี่นางจะไม่ได้วัด จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางก็น่าจะอยู่ประมาณ2นิ้วครึ่งนะคะ เพราะว่าวัดจากซ้ายไปขวาทั้งใบก็คือ5นิ้วนะคะ ความใหญ่จะอยู่แค่นั้น สีเขียวจะใหญ่กว่านะคะ ก็คือให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไป ถ้าเราอยากได้ใบใหญ่กว่านี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ มีเชือกฟอกนะคะ สีอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ หรือจะใช้เป็นไหมพรมก็ได้ แต่ตัวไหมพรมจะอ่อนนะคะ ไหมเขาจะอ่อนนะ ไม่งั้นก็ใช้เป็นเชือกล่มนะคะ ก็ได้ นะคะ แล้วก็มีเข็มนะคะ จะใช้เป็น 4/0 นะคะ 4/0 พี่นางใช้เป็นของทิวลิปนะ แล้วก็ กระดุม ขนาดนะคะ แล้วแต่เรา นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่เล็กกว่าของพี่นางก็คือเราจะ เย็บไม่ใช่เย็บนะคะ ถักตรงนี้ แคบเข้าไปอีก แล้วค่อยขึ้นโซ่นะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือก้ามปูนะคะ เราจะทำเป็นพวงกุญแจ ใส่ตรงนี้ อย่างที่บอกถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้ให้เราถักโซ่ขึ้นก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นพวงกุญแจห่วงกลมๆก็ได้ แล้วแต่เราจะเอามาใช้นะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือเข็มเย็บไหมพรมนะคะ ก็คือขนาด รูของเข็มน่ะก็คือสามารถ ใส่ตัวไหม ที่เราใช้เนี่ยหรือเชือกที่เราใช้ได้ นะคะ แล้วก็ มีกรรไกรนะคะ กรรไกร แล้วก็มีเข็มก็ได้ ไว้ใช้เย็บกระดุมตัวนี้นะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้ ค่ะ อ๋อ พี่นางลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องใช้คีมนะคะ เพื่อที่ว่าจะต้องเป็น ตัวที่หนีบตัวก้ามปูตัวนี้ เข้ากับตัวนี้นะ แต่ถ้าเราไม่ใช้ตัวก้ามปูเราก็ไม่ต้องใช้ คีมนะคะ คีมหนีบนะ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มงานกัน เริ่มงานนะคะ เราจะไขว้ไหม นะคะ ไขว้ไหมในลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วจับไว้นะคะ แล้วเราก็ใช้เข็มนะคะ สอดเข้าไป ควักเชือกขึ้นมานะคะ ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง ถัก X นะคะ รอบห่วงตรงนี้นะ ทั้งหมด6ครั้ง X ครั้งที่1นะคะ 2 3นะคะ 4 5แล้วก็หลักสุดท้ายเป็นครั้งที่6นะคะ จับงานนะคะแล้วก็รูดปิดชิ้นงาน ในแถวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเชื่อมต่อเป็นตัว C นะคะในหลักแรก สอดเข็มเข้าไปนะคะควักเชือกลอดผ่านเข้ามาเป็นตัว C นะคะเพื่อเชื่อมต่อในแถวแรก ต่อไปนะคะในแถวที่2นะคะ ขึ้นโซ่1ถัก 6V ค่ะ ก็คือการถัก V ทั้งหมด6ชุด V คือการถัก X 2ครั้งนะคะลงในหลักเดียวกัน ตรงนี้คือชุดแรก หลักถัดไปเป็นชุดที่2ชุดที่3ค่ะ ชุดที่4ชุดที่5แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ช่องนี้นะช่องสุดท้ายจะเป็นช่องชุดที่6ขึ้นมา 6x แต่ละแถวนะคะก็จะมี6ชุด แล้วก็เชื่อมต่อ ตัว C นะคะลอดผ่าน จบแถวที่2นะคะ ต่อไปนะคะในแถวที่3โซ่1เราจะถัก x v x v อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ x 1ครั้งในหลักแรก หลักที่2ตัว v ค่ะ v คือการถัก x 2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ ต่อไปชุดที่2ก็คือ x ถัดไปก็คือ v ถัก x v x v แบบนี้สลับไปให้ได้ทั้งหมด6ชุดนะคะ จนถึงตำแหน่งตรงนี้ค่ะ จบแถวที่3นะคะถัก C ลอดผ่าน ต่อไปนะคะแถวที่4ขึ้นโซ่1นะคะโซ่1ถัก 2xv นะคะ 2xv นะ หลักแรกนะคะ x 1ครั้ง หลักที่2 x อีก1ครั้ง หลักที่3นะคะเป็นตัว v แพทเทิร์นแถวที่4นะคะถัก 2xv นะ นี่คือชุดแรกนะคะ ต่อไปดูใหม่นะคะชุดที่2 x ครั้งที่1 x ครั้งที่2แล้วก็ v ค่ะ ถักให้ครบนะคะทั้งหมด6ชุดนะคะ 2xV นะ สลับกันไปนะคะจนครบ6ชุดตรงนี้ค่ะ ท้ายแถวที่4นะคะถัก C ในหลักแรกนะคะลอดผ่าน เพื่อเชื่อมต่อนะคะ แถวที่5นะคะโซ่1แถวที่5นะคะเราจะถัก 3xV หลักละ1ครั้งนะแล้วก็ V ในหลักที่4นะคะ X ครั้งที่1 X ครั้งที่2ถัดไป X ครั้งที่3ค่ะ ถัดไปอีก1หลักเป็นตัว V นี่คือ1ชุดนะคะ ดูใหม่อีก1ครั้งนะ X ครั้งที่1 X ครั้งที่2 X ครั้งที่3แล้วก็ V ค่ะ แพทเทิร์นของแถวที่5นะคะก็คือ X เดี่ยวๆ3ครั้งแล้วก็ V นะคะถักให้ครบทั้งหมด6ชุดค่ะ ท้ายแถวนะคะเชื่อมต่อด้วยตัว C เหมือนเดิม ก่อนที่เราจะตัดไหมนะคะเราจะเผื่อปลายไหมไว้ด้วยนะคะเราขึ้นโซ่หนึ่งไว้รอก่อนนะ เราจะทำแบบนี้นะคะทั้งหมด2ชิ้นแต่ชิ้นแรกนะคะเราจะเผื่อปลายไหมไว้ยาวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเย็บทั้ง2ชิ้นงานเนี่ย2ตัวเนี่ยประกบเข้าหากันก็คือเย็บด้านข้างตรงนี้นะคะ เราจะใช้ตัวเข็มเป็นตัวช่วยนะคะ พอเราตัดแล้วเนี่ย ก็เอายาวสักประมาณนี้นะคะพอเราตัดแล้วนะ ให้เรา ดึงนะคะก่อนที่จะดึงนะให้เรา เมื่อกี้ขึ้นโซ่หนึ่งใช่ไหมอันนี้ของพี่นางหลุดนะเดี๋ยวพี่นางถักโซ่หนึ่งใหม่ก่อนนะ แล้วก็ดึงยาวเลยนะคะให้เป็นเส้นเดียว ทีนี้นะคะเราจะเอากระดุมนะคะมาเย็บก่อน ทีนี้นะคะเราก็เอากระดุมนะคะมาเย็บติดตรงกลาง นะคะ ทำไมถึงต้องเย็บติดก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาชิ้นงานทั้งสองชิ้นประกบเข้าหากันก่อน แล้วก็เย็บด้านข้างเนี่ยมันจะทำให้เราเย็บ ตัวกระดุมยากนะคะก็เลยต้องเย็บก่อนที่เราจะเอา ทั้งสองชิ้นประกบเข้าหากัน นะคะเย็บไขว้ไปไขว้มานะคะ แล้วก็เราก็เก็บได้นะคะด้านหลังชิ้นงานก็คือด้านในนั่นเอง นะคะ เวลาเย็บนะคะเราก็เย็บหลายๆรอบนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่า ตัวปากกระเป๋าเวลาเราเกาะเนี่ย มันจะได้ไม่ทำให้ตัวกระดุมหลุดง่ายนะคะ พอเราได้แล้วนะคะ หน้าตางานก็ จะออกมาแบบนี้นะคะ เราจะใช้ เชือกตัวนี้นะคะ เชือกฟอกตัวนี้นะร้อยเข้ากับเข็มนะคะ พอร้อยเสร็จแล้วเราจะเอามาเย็บเข้าหากันกับอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เข็มนะคะ ก็เข็มเย็บไหมพรมนะคะ ก็สามารถ ร้อยเข้าไปได้นะคะ ตัวนี้นะคะห่วงนะคะ เราไม่ต้องดึงออกนะ ตัวชิ้นที่สองเราอย่าเพิ่งตัด ตัวเชือกออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราประกบงานด้านที่ผิดเข้าหากัน ก็คือด้านในนั่นเองนะคะ ให้เราดูตำแหน่งตรงนี้ให้ตรงกันนะคะ เราจะเริ่มเย็บตรงนี้เป็นตำแหน่งแรกนะคะ เราจะเย็บตรงเส้น ในนะคะ มันจะมีสองเส้นเนาะเราก็ให้เราเย็บเส้นในนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเข้าหากัน ให้ตรงตำแหน่งกัน ทุกโซ่นะคะ ทุกโซ่เราเย็บแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ เย็บนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้เหลือ จำนวนโซ่นะช่องโซ่ไว้ทั้งหมด5ช่องนะคะ ตรงนี้นะ5ช่องนะคะ เย็บวนไปค่ะ จนถึงตำแหน่งตรงนี้นะ พอเราถักมาถึงตำแหน่งที่บอกเมื่อกี้นะคะ เราก็เว้นไว้ทั้งหมด5โซ่นะคะ5ช่อง ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ให้เราถักหลายๆรอบนะคะ แล้วทีนี้เราก็ เก็บปลายไหมนะคะ เข้าไปในชิ้นงาน เก็บเข้าไปลึกๆเลยเอาให้อยู่นะคะ เก็บไปตรงส่วนไหนก็ได้นะคะ เก็บอยู่แล้วเราก็ตัดปลายไหม นะคะ จับงานให้อยู่ทรง ต่อไปนะคะ เราจะถักปากกระเป๋าตรงนี้นะคะ เพื่อปิด ใช้เข็มด้านเบอร์4เหมือนเดิม พลิกชิ้นงานนะคะ ห่วงเมื่อกี้นะคะ ที่บอกให้ทิ้งไว้ในชิ้นที่2นะคะ เราขึ้นโซ่1ไว้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้นะคะ เราจะถัก x ทั้งหมด5หลัก 5หลักในที่นี้ก็ที่เราเว้นไว้เมื่อกี้นะคะ ตรงนี้นะคะ พี่นางถักผิดเนาะ ที่จริงต้องเป็น ถักที่เส้นหลังนะคะ ถักที่เส้นหลัง ถัก 5x นะคะ ที่เส้นหลัง หลักละ1ครั้งนะคะ x ครั้งที่2 3 4ค่ะ แล้วก็หลักสุดท้าย x ครั้งที่5 นะคะ ต่อไปนะคะในแถวที่2นะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงานค่ะ ในแถวที่2นะคะ เราจะ ถัก2เส้นนี่คือ2เส้นที่สอดเข้าไปนะคะ แถวแรกเราจะถักที่เส้นหลังอย่างเดียว ถักไปทั้งหมด 5x นะคะ โซ่หนึ่ง เราจะถักแบบนี้นะคะกลับไปกลับมาทั้งหมด6แถวค่ะ พอครบ6แถวแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะถักโซ่ นะคะเป็นตัวคล้อง ตรงกระดุมตรงนี้นะคะ ชิ้นงานสีเขียวนะคะอย่างที่พี่นางบอกจะดูตัวใหญ่กว่าตัวสีม่วงนะคะตัวสีม่วงตัวนี้ ถ้ากระดุมคนไหนเล็กนะคะ ให้เราถัก x หลายหลักนิดนึงก่อนที่เราจะขึ้นโซ่ตรงนี้นะคะ เราค่อยมาจบงานตรงนี้ ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานค่ะให้เราถัก x ในหลักแรก ถ้ากระดุมเรา เล็กนะคะเล็กกว่าตัวที่พี่นางถักนะให้เราถัก x สัก2หลักก็ได้ นะคะแล้วค่อยขึ้นโซ่ อันนี้นะคะของพี่นางจะเป็นเม็ดใหญ่หน่อย เราจะถัก x แค่1หลักนะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่นะคะเพื่อที่จะเป็นตัวคล้อง กระดุม3 4 5 6นะคะ พอเราได้6เราก็ลองคล้องดูนะคะว่ารอบหรือเปล่านะคะถ้าไม่รอบนะคะให้เราเพิ่มขึ้นไปอีก7 8นะคะพี่นางเอา8หลักนะ8โซ่นะคะ แล้วเราก็ลองคล้องใหม่ดูอีกรอบนึง ของพี่นางเอา8โซ่นะคะ8โซ่ ทีนี้เราก็ถักตรงนี้เหมือนเดิมก็คือถัก ตรงนี้นะคะเราจะไม่ถัก x นะคะพี่นางจะถักลอหอหรือเป็นตัว C นะคะ ลอดผ่านเพื่อเชื่อมต่อตรงนี้ นะคะ ลอหอเลย ทีนี้นะคะเราถัก โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แทงเข็มนะคะลงไปตรงที่เดิมนะคะแล้วก็ควักเชือกขึ้นมา ลอหอ ลอหออีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ จับงานให้เข้าตัวนะคะ ทีนี้เราก็ตัดไหมเลยค่ะ ตัดเพื่อเก็บ แล้วก็ดึงปลายไหมออกเลยนะคะ เราจะไม่ถักโซ่หนึ่งนะ หน้าตางานนะคะ ที่เสร็จแล้ว ทีนี้นะคะเราก็จะเก็บปลายไหมเข้ามาในชิ้นงานตรงนี้ค่ะ จะใช้เข็มโครเชต์ช่วยหรือว่าจะใช้เป็นเข็มไหมพรม เป็นตัวช่วยเพื่อเก็บปลายไหมก็ได้นะคะ สอดเข้าไปนะคะหลบหลบ หลบ เพื่อไม่ให้ดูน่าเกลียดมากนะคะหลบเข้าไปข้างใน พอเสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดไหมตรงนี้เลยตัดเชือกนะคะ หน้าตาที่ได้นะคะก็ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะกระเป๋านะคะไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะความกว้างก็อยู่ประมาณ5นิ้วทั้งกระเป๋าเลยนะคะ เอาไว้ใส่เหรียญนะแล้วทีนี้นะคะถ้าเราใส่เหรียญนะคะมันก็จะออกมาตุมๆตุมๆแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ ใช้ ตะขอก้ามปูนะคะมาใส่ตรงปากกระเป๋า เพื่อเป็นตัวห้อยหรือตัวห้อยกุญแจได้นะคะ พอเราใส่ตะขอก้ามปูนะคะหน้าตานะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหนีบเข้าไปตรงช่วงปากกระเป๋า นะคะ แล้วก็ใส่ตรงตัวกระดุมนะคะ ก็ดูใบไม่ใหญ่มากนะคะอย่างที่บอกกว้าง5นิ้วนะคะทั้งใบเลยถ้าอยากได้ใบที่ใหญ่กว่านี้นะคะให้เราเพิ่มเป็น 4XV 5XV นะคะ แล้วด้านขอบนะคะก็ถักที่เส้นหลัง ตัวนี้นะคะด้านขอบจะหนานิดนึงเพราะว่าพี่นางจะถัก X รอบอีกแถวหนึ่งนะคะก่อนที่จะเอามาเย็บเข้าหากันนะคะ ผลงานชิ้นนี้นะคะพี่นางฝากเนื้อฝากตัวเหมือนเดิมฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไปมานำเสนอด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ